มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โหใหญ่มาก โคตรสวย แต่เรามองไม่เห็นนะ ครับสวัสดีผมนะอยู่กับผมเมฆสายเดินป่านะครับผมนะวันนี้ผมก็ได้มายัง ป่าดงดิบนะครับผมนะผมมาแคมป์กันนะครับผมนะ ก็ประมาณหนึ่งคืนนะครับผม แล้วเย็นพรุ่งนี้อาจจะกลับนะครับผมนะ ก็ โอ้โหควันไฟครับผมนะแรงมากวันนี้เข้านะก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับผมนะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมนะกด subscribe ผมนะเพื่อที่มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเลยนะครับผมนะ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนนะ ไปดูข้าวนะผมนี่นะครับผม นี่นะ
ตายอีกแล้ว จะโดนแน่
อืม
โดนแน่
นี่ครับผมนะ ข้าวเดือดยังเอ่ยเดือดกำลังเดือดนะ ใช่ไหม โอ้โหร้อนชิบหายเลย ผมนะ
มีเชือกมีเชือก
แล้วชิบหาย
ไม่เคยกินป่ะ
เอ๊ะน้ำแห้งยังวะจุ นะ
ดูดิ
ร้อนชิบหายเลย โอ้ มันไม่ยังไงวะเราโยนลงกันไหม ไม่ ตัวอย่าง
เนี่ย
โอ้โหเสียงเดือดเสียงเดือด นี่นะผมนะวิธีเช็คข้าวเดือดไม่เดือดนะผมนะจับพี่ไม้จะรู้เลยนะ ครับผมนะเดี๋ยวเราเจอนะครับสุขครับผม นี่ครับ เราเจอกิ้งก่า หนึ่งตัว ลายสวยมาก มันจะกัดบัว นี่หนู เอ้ย มันนะ นี่นะ
ไม่เปิดไม่ใช่
นี่นะครับผมอ่ะ นี่ เจอกิ้งก่าตัวนะ
มึงเอานิ้วแย่แย่เข้าไปในปากมันอะ
บ้าเลย กัดชิบหายแล้วนี่ นี่เราไม่จับแรงนะเพื่อนเราจับธรรมดา ว่ะสีสวยนะ ว่ะ หนูใจเย็นใจเย็นเราไม่ทำร้ายหนู จะเบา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  ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ห้าวังไข่เนี่ยเลย
เอานิ้วแย่ปากเลย
บ้าเลยงับช่วย นี่สวยนะ
กัดไม่เจ็บหรอก
โอ้โหฟันมันก็มึนเลื่อยอยู่นะ ฮะ สีสวยนะ ไปไอ้หนู กูกล้าปล่อยมือ ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัดกู กูปล่อยมือดิเออเฮ้ยเออมันกัดกู
มันตามไฟ
นี่ครับ สวยมากเลยนะ ไป ว้าว สวยมาก นิ่งเลยนะ ปึ๊บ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 นิ่งนิ่งมากเลย เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยเราตกใจหมด นี่ปะ นี่ครับชีวิตกิ้งก่าในป่านะมันนะ สวยมากเลยวะ รูดมันรูดมัน อืมมันตามไฟนะมันนะ นี่มันตามไฟนะ ฮะ ฮะ มันจะวางไข่อะโย
ใช่
โย มันจะวางไข่นะ
ไม่มีท้องมันมี
อันนี้
ท้องมันใหญ่อะ
อ่า เอ้ยอ่ะ ต้องทำกูตกใจเลย นะครับนะโอ้โห ต้อง รับ ห้าเมื่อกี้นะผมนะเราไม่ได้เปิดไฟนะไปไหนมั้ย หายแล้วไปไหนวะ นู่นปะ ใช่ปะ ใช่ปะใช่ดิ ใช่ปะ ตามดูกัน นี่มันดิ ไปแล้ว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  กลับสู่วันเก่านะ นี่นี่ เสาก็ได้มายัง ป่าดิบนะป่าดิบชื้นนะ นะผมนะ บรรยากาศคือแบบ เรื่อง กบหนูมันนะกบร้องนะ กบร้องทั่วนะคุณนะกบดังมากนะ นี่ เลย นี่ครับเรามาสองคนนี่ฮะ นี่
ถอดถุงเท้าก่อน
นี่พันลงนะ วันนี้พันลงมาแคมป์ในป่าด้วยนะ เมื่อกี้ก็ ทำกับข้าวกินข้าวนะ เมื่อกี้เดี๋ยวจับหนูให้ตัวเพื่อนดิ หนูเมื่อกี้ ไปเราพาไปดูใกล้แล้ว พาไปดูใกล้ๆเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย นี่เพื่อน หนูเห็นปะ นี่เลยหนูเหรอ ซึ่งเราตีได้เมื่อกี้นะนี่เป็นหนูป่า ใหญ่มากนะ นี่เริ่มเริ่มเริ่มแห้งนะ ก็จะเป็นนี่เลยนะอะไร อย่างเมื่อกี้ก็แกงหนูนะจำหนูได้สองตัวนี้แต่เราไม่ได้ถ่าย เพิ่งมา
อืมแกงกบ
ใช่แกงกบอ่ะ
อืม
ใช่ครับเมื่อกี้แกงให้เป็นแกงกบนะลืม นี่เป็นต้นไม้ใหญ่ คือ ทางพม่าเนี่ยอยู่ไม่ไกลนะ
นี่กัน
พอเรามาก็ครึ่งทาง เกินเกิดขึ้นมานะนี่ก็จะเป็นต้น ขนุนป่านะเพื่อนนะ ในช่วงนี้ลูกหมดแล้วนะถ้าลูกมันจะมีนะมีพวก อันนี้กินนะพวกกระรอกดงนะกระรอกดงพวกบ้างนะ พวกเลี้ยงผาก็กินนะมึงนะ
ไม่รู้
กินเลี้ยงผากินมึง ก็มันก็ นี่นะเป็น ห้วยแยกนะผมนะห้วยเล็กไม่ใหญ่มาก จะยี่ไปโอ้เหรอ ฮะ
อืม
โอ้เหรอดีไป
ไม่รู้
มันกบมันร้อง ร้องดังมาก เออจุดเด่นเลยดีกว่า เมื่อกี้ผมเจอปูนะ เพื่อนเมื่อกี้ ไม่รู้มันอยู่ไหนนะ นี่ ป้าป้าดูกุ้งดิ ดูกุ้งกำกาม ใหญ่มาก นี่มันฝูงเพื่อนเลยฮะ โอ้เยอะจัดเลยนะ นี่เยอะมาก นี่เห็นปะ เยอะมากเพื่อนกุ้งนี่เยอะเยอะจริง ปูน่ะเข้ารูนู่นนู่นนะฮะฮะ อะไร ไม่รูไหมนั่นนั่นอยู่ไอ้ที่ส่องไปนะ มันมีตรงนี้สูงนั้นนั่นนั่นนะ นั่นอยู่รูที่ส่องไป ซึ่งตัวใหญ่มากนะผมนะมันไม่ยอมออกมา เมื่อกี้มันออกมารอบนะ นี่เราขุดบ่อล้มใส่นะเห็นปะ มีปลากล้วยนะปลากล้วยด้วยหนึ่งตัว นะน้ำ ปลากล้วยน้ำขุ่นนะ นี่กุ้งนะ นี่เลยนะ อืม กุ้งตัวใหญ่มากนะ นี่โอ้นี่พูดนี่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  นี่ นี่ไฮไลท์เลยดูกล้ามมาดิ เริ่มเลยดิ ใหญ่มากนะ นี่ไม่กลัวเราด้วยไหม นะ เฮ้ย หนู หนูชนกล้องนะหนู เฮ้ยหนูหนูนะ หนูไม่เห็นละ เฮ้ยหนูนี่ทำไมอะหนู หนูนี่ทำไมอะหนู หนูโหดมาก นะดูเลยโหดจังเลยนะโหดมากนะ โอ้มันหนีบ เมื่อกี้มันหนีบเลยนะมันหนีบกล้องผมเลยนะเมื่อกี้ ดูดิ ล้มเลยกำใหญ่มากนะ นี่นี่ นี่ชีวิตปูนี่ ปูแดงนะเพื่อนนะปูแดงนี่ นี่นะ ล้มเลยนะไปแล้วไปไหน ไปไหน หาที่มา ไหลไป ไปไปไหน โอ้มันเดินไวมาก มุด นะ เฮ้ยไปพี่ถังเลยหนู อ๋อมันแอบมาดูแล้วไปให้มันลบกูแล้วผมนะ เดี๋ยว เราเจอพรุ่งนี้เช้าครับผม ไปแล้วคืนนี้เราก็ขอตัวเข้านอนแล้วครับผมนะมันดึกมากแล้วนะ เจอพรุ่งนี้เช้าครับนี่ครับผมนะ เราก็มากินแกงหนูเห็นปะหนู นี่ข้าวนะ อาจ๊ะ <laughs> คนหล่อ <laughs> นี่ครับวันนี้เรามา วันนี้แกงหนูเห็นปะ นะซึ่งเมื่อคืนมาจับมา
ดักได้นะ
ใช่เมื่อคืนเมื่อคืนเราไปไอ้นี่มานะ กินแกงกบนะเช้านี้มาแกงหนู ฮะ อืม นี่นะอืม บอกเลยว่า นะนี่เห็นไหมดูเนี่ย อือแบบยิ่งพริกแกงปลานะอร่อยมากบอกเลย อืม ไงครับไงครับอร่อยไหมรสชาติเป็นไงครับ
ได้อยู่
นี่นะ วันนี้ เราก็พาพันโลงมาถ่ายคลิปในป่านะฮะหนึ่งวันนะผมนะ เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับ เราอยู่ในเมืองมัน วุ่นวายนะผมนะ แล้วก็นี่มันอยู่ในป่าวันหนึ่งนะ เมื่อเช้าเสียงนกเยอะมาก เมื่อกี้ก็บินไปคือสี่ห้าตัวนะผมนะ ใช่ไหมบรรลง นะครับมือปูเยอะมาก แล้วผมนะเริ่มขอกินข้าวนะครับผมนะ เดี๋ยวเจอกันครับนี่ครับผมนะนี่เรากินข้าวเสร็จแล้วนะนี่ไหม อืมเนี่ยกินหนู ของว่างนะ
อืม
หนูมันเหลือ ก็อันนี้ก็ร้อนนะเราก็ถอดเสื้อนิดหน่อย เนี่ยบรรยากาศเลยเพื่อนเลย ก็ต้องบอกเพื่อนเลยว่าคือบรรยากาศสวยมากนะในป่าที่ร่มเย็นนะเพื่อน ตรงนู้นมีต้นไม้ใหญ่หักหนึ่งต้นนะ นี่ โอ้โหแบบป่าดิบเลยเพื่อนนะ
มีตัวท่าด้วย
นะ
มีท่า
ทางมันก็มีนะมีน้อยนะ
แต่ก่อนเยอะ
เพิ่งเจอตัวเดียวเห็นได้
เรื่องมาท่าตรงหน้าท้องตัว
เพื่อน ไม่เมื่อกี้อ่ะ
อืม ใกล้อยู่ตรงนู้น ลองนู้น
ผมต้องบอกเพื่อนเลยนะคือบรรยากาศเย็นมากนะ ก็กินข้าวเสร็จพักผ่อนนะ ก็ มันไม่มีข่าวในสูงข่าวนี่เขาแหลมมันใช่ไหม ฮะ ไม่มีข่าวในสูงเขาแหลมมันใช่ไหม
ก็อยู่ว่ะ
เอาเดี๋ยวจะพักเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะ
กูว่าข่าวฝั่งนี้สูงนะ
เดินสำรวจรอบนะครับผมนะเดี๋ยวขอพักแป๊บ ก็ ตอนนี้นะผมนะผมก็ได้เดินกลับมาเที่ยวในป่านะ เมื่อกี้มีเสียงนกเงือกร้องเยอะมาก นกเงือกร้องเหมือนฝูงนะครับผมนะ ร้องดังมากนะผมได้ถ่ายคลิปไว้ แล้วเมื่อกี้ผมเจอกระรอกดงนะ กระรอกดงสองตัวมันถ่ายมาดู โอ้เพื่อนอยู่บนยอดไม้ เพื่อน อยู่บนยอดไม้ใหญ่นะ นะอยู่บนต้นไม้ใหญ่นะผมนะ มีอยู่หนึ่งตัวนะครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห โอ้โหใหญ่มาก โคตรสวยอะ แต่เรามองไม่เห็นนะ มันไม่ใช่นะ ซึ่งมันบินหมดแล้วนะเพื่อนนะผมเลยไม่ได้ถ่ายนะ ก็ คือบอกเลยว่าเจอนกเงือกเยอะมากนะเพื่อนนะ บอกก่อนเลยว่า เนี่ย นี่เรามาแคมป์ป่าดิบนะผมนะ นกเงือกเยอะมากนะผมบอกเลย เมื่อเช้าลองไปกินเหมือนฝูงนะผมนะ แต่เราซูมไม่เห็นตัวนะเพราะมันอยู่สูง ครับผมนะเดี๋ยวเราจะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆสุดแล้วเลย ลองชิบหาย ว่านะผมนะ คือเจอนกเงือกเยอะมากนะเป็นสิบยี่สิบตัวนะผมนะ แต่มันบินไปแล้ว แล้วก็กระรอกดงสองตัวนะผมนะ คือเยอะมาก ผมยิ้มถ่ายไม่ทันนะกล้องมันเลยนี่ เพราะไม่อยู่สูงด้วยนะอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับผมนะ บรรยากาศรอบ นี่ครับผมนะ ผมเจอกล้วยไม้ป่านะ เยอะมาก เฮ้ยร้อน เขาชันมากนะผม มันเลย นี่ กล้วยไม้ป่าเยอะมากนี่มัน นี่เลย นี่ต้นสายนะ อันนี้ก็แบบ ต้นสาย นี่ฮะต้นสายนะ นี่เยอะมากนะแต่ว่า มันใกล้จะตายแล้วนะผมนะซึ่งมันตก คาดว่าน่ามันตกมานานแล้วนะ น่าจะเป็น อ่ะเลยจากตรงนี้นะ อาจจะเป็นพวกช่วงที่ อาจจะเป็นช่วง ที่กิ่งไม้ผุนะผมนะมันก็เลยร่วง นี่นี่กองโอ้โห หืมสวยมากนี่ เยอะ นี่ก่อน สงสัยไป เราจะไปปลูกนะ ช่วงนมไม่ได้ขึ้นหมดนะ ก่อนนี้ อาจจะยังนะ อะไรดิ นี่ไป โอ้ย อ่านี่ จบ จบ เห็นไหม ทางเดินสัตว์เยอะมากนะ เฮ้ย มีรอยเท้าด้วยวะ เนี่ยรอยเท้านะ ทางเดินสัตว์เยอะ มีรอยตีนใหม่ๆนะ ดูดิ เนี่ยเพื่อนทางเตียนเลย นี่ฮะ เฮ้ยนี่ อันนี้มันรอยตะกรวดนะผมนะนี่ รอยใหม่นะ นี่ รอยตีนใหม่นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อ แม่ง ไอ้เวรเอ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราก็เดินเดินทางกลับแล้ว ก็เลยเดินทางกลับจากตรงที่เจอนกมานะ โอ้โห เก็บกระเป๋าดีมากเลยนะวันนะ นี่ ไอ้นี่เกี่ยวดำไม่ดำออกมา โอ้น้ำ อือ น้ำเยอะมาก ซึ่งเมื่อกี้ เราก็เดินลงเขาแล้วนะ ล้มแล้วนะเจ็บมาก อันนี้เป็น เขาเรียกไม้ดำนะ ซึ่งถ้ากระรอกกินนี่บอกเลยว่าคือลูกสัตว์กินทีนะผมไม่รู้ พวกกระรอกพวกอีเห็นนะ ต้องบอกเลยว่าเขาชันมากนะ นี่เราจะเจอทางเดินสัตว์ป่าแล้วนะ ทางเดินเยอะมากมันลอยมานะ ตรงนี้เราก็เอาชีวิต ผมว่าที่เดินเข้ามาเอาชีวิตรอดในป่าแล้วหมุนนะ เขาชันมากนะ นั่นมันห้วยนั่นมันทำไม้หักนะมึง ไม้ดำนะ สัตว์ป่าชอบกินลูกมันนะ เพื่อนโอ้โหใหญ่มากเลย เพื่อนโอ้โห ทางเดินสัตว์ ส่วนมากพวกนี้เป็นชบานะผมนะ พวกน้องเม่นแคะนะผม เดินมาแล้วมาหากินลูกไม้นะ ต้นใหญ่มาก ต้นไม้อะไรนะเถาวัลย์ เพื่อนว่าโอ้โห ต้นเป็นลมเลยเพื่อนเลย นี่นะมันต้นขนุนป่าหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เห็นต้นนะ โอ้ รอชบามันนั่นเอง ผมบอกว่านั่นคือรอชบานะ มันหากินลูกไม้นะผมนะ นี่นะ โอ้ แสงมันส่องไปแล้วมันมองไม่เห็นนะ ต้อง บอกเมื่อนะแสงมันส่องสะท้อน เราอาจจะ ใช่ปะแสง มันเป็นกองแสงไม่ได้นะไม่เข้าใจ ตอนนี้ผมใส่เคสกันน้ำนะ ก็เลยจะมีกองแสงนิดหน่อย นะครับ นี่นะ นี่จะเป็นเอื้อมสายนะ กิ่งไม้หักแล้วหนึ่ง นี่เห็นไหม อีกตัวหนึ่งนะฮะ สมบูรณ์มากนะวันนี้คือ แกไม่ตายนะเพราะไม้ไม้มันเพิ่งจะตกนะ น่าจะเป็นต้นใหญ่ ป่ะ อาจจะเป็นต้นนี้ครับ ต้นนี้นะนี่ โดยประมาณครับผมนะ เป็นรอยเท้า รอยเท้าใหญ่มาก จะเป็นตามนี้นะ เพื่อน ไป นะ ก็ไม่ป่าต้นสายนะ แต่ผมระวังไว้เหมือน ตอไม้ต้นไม้ เห็นไหม มันจะยังมีไหมต้นไม้ใหญ่เยอะมากนะ แล้วก็มีพวกนกเงือกนะพวกกระรอกดงเยอะมากนะผมนะ คือต้องบอกก่อนเลย ก็นะอ่ะเดี๋ยวเราไปกลับไปเจอที่พักนะผมนะ เราเราต้องเดินทางกลับนะเพราะทางมันลำบากนะเดี๋ยวเจอกันที่พักครับผม ครับผมเลยเดินทางกลับแล้วนะครับผมนะแล้วเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมนะเพื่อที่มีกำลังใจทางคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวจะให้พันลุงบอกบอกไงนี่ เอาลุงฮะ
บอกอะไร
เอ้ยบอก เอฟซีไง
<laughs> บอกไม่ถูก <laughs> บอกอย่างไร
อ่ะรอ เพื่อนๆอะไรขึ้นส่วนพึ่งมาเจอพันลุงก็อย่าลืมทักนะผมนะนี่ ก็ในหมู่บ้านกันเนี่ยนี่ก็
อืม
เป็นเอฟ พันโลงนะผมนะนี่เป็นขวัญใจเด็กนักเรียนนะ เอาผมนะวันนี้ก็เราก็จะขอ ลาไปก่อนนะครับผมนะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าในคลิปหน้าไปทำไหนก็เดี๋ยวดูดิ วันนี้เราไปไปแล้วครับ